สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่ว่างจัดและกำลังหัดดูNuntaBoatด้วยนะครับ กีดกันเข้าไปพ้นนรกมันคู่ควรสวรรค์เลยทำให้ฉันไม่สามารถจะพบกับเธอไม่ใช่ละ คือว่าวันนี้ไปโรงเรียนคนดีวิทยาคม เพราะวันนี้มีป้าฉิมน้องม.3กับน้องม.6นะครับแล้วก็มีลูกค้าเขาจ้างให้ไปถ่ายรูปป้าฉิมให้นะครับ ก็จะถือกล้องแล้วก็ถ่ายไปด้วย วันนี้ก็จะได้เห็นบรรยากาศงานป้าฉิม แล้วก็เบื้องหลังว่าตากล้องนั้นเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ เอาละ ไปรับไอ้เก่งปะครับ และในวันที่ตัวกำลังนอนตอนนี้ฉันในขอบพงหมูถึงโรงเรียนแล้วครับ เหี้ยเข้าได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ เหี้ย ทำท่าจะคุยกับกู กูก็หันไปยิ้มให้
ไม่ทำอะไรนะ
เป็นตากล้องครับ
กล้องอะไรพี่
ตามนี่ไปใช่ไหมครับ
ได้อะ
ให้กูจอดไหน ให้กูตามไปนี่กูเครียดเลยนะเนี่ย
จอดไหนอะ
มึงก็เห็นแต่เยอะรอบที่ลม
จอดไหนอะนู่นเหรอ
โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วบอกให้กูตามไปตามไปไหนน่ะ
ใช่ไหม
นี่ไงเราก็จอดที่ครูได้เปล่า ได้แหละก็กูมาก่อน
ไปทางนู้นก็ไม่ที่จอด
เฮ้ยพี่ก๊อฟเหรอ เฮ้ยพี่ก๊อฟว่ะ มาเดินมา พี่ใช่ที่จอดรถตากล้องไหมเนี่ยนี่ของครูนะคะครูเอ๋อนะ ถึงแล้วครับ เราจะเข้าเนี่ยไปเลย ไปหาน้องกันดีกว่า ฮัลโหล พี่มาถึงโรงเรียนแล้วนะ
ขยันถ่ายนะ
ขยัน อ๋อโอเค เจอแล้วเจอแล้ว โอเค พี่ก๊อฟสวัสดีครับ น้องกี่คนอ่ะพี่มาเช้าจัง
มาแต่7 โมงอะน้องบอกให้มาแต่เช้าอะ อะไรถ่ายอะไรเนี่ย
ก็พี่ทำ TikTok ใช่ไหม คนอื่นทำ Reel ค่ะแหละผมลง YouTube แต่เหมือนคนอื่นมันไม่เท่
อ๋อถ่าย vlog นะถ่าย vlog นะ
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
ผมคุยกับพี่ไทม์แล้วพี่ไทม์บอก น่าจะมา9 โมงเลยพี่
อ๋อถ่ายมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ปวดขี้เนี่ย หาห้องน้ำไม่เจอเนี่ย
เปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ ผมเคยมาตอนป.6
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไม่เคยครั้งแรกเลยปีนี้รู้สึกว่าได้แต่โรงเรียนแปลกๆไม่ค่อย
เออ
ได้
มันข้างนอกเยอะอยู่นะ
ไม่ได้เลย ปกติก็พี่ก็จะได้แต่โรงเรียนในเมืองไม่ค่อย ได้ไกลๆแถวเมือง
ขี่รถเข้ามาผมเห็นพี่ยืนผมก็แปลกใจว่าพี่มาโรงเรียนนี้ด้วยเหรอ
เออก็เพิ่งเคยมานี่แหละครั้งแรกนี่แหละน้องยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยวิ่งมาหาเมื่อกี้
ผมโบกมือให้น้องไปอะเมื่อกี้หน้าสนาม บอกหนูไปแต่งตัวก่อนนะครับพี่
ตัวหาน้องอ่ะ
อืม
ทักไม่ตอบ
เห็นมันในตารางมันมีเดินรอบซุ้มไงกะจะมาเก็บก่อน
ใช่พี่ เป้าหมายเดียวกันเลย
เออจะมาเก็บก่อนเนี่ย
ไปดูบรรยากาศโรงเรียนไง ใช่ไหมครับตากล้องหุ่นหมี
แล้วเรามีเวลาลด
<laughs>
กลับไปวิ่งแล้ว
วิ่ง พี่เราก็ทำอาชีพวิ่งราวไงได้ผอม
ของได้ดู
ใช่ไหมได้ตังค์ด้วยแล้วก็ได้หุ่นด้วย
มึงหิ้วเป็นโกโปรเลยอะกล้องอะ <laughs> ไม่ดูมุม
แต่ที่มันจะห้อยเอาไว้ตรงนี้
มึงหมุนให้กูหน่อยมึงหมุนให้กูหน่อย หมุนดิ เออ โอเค คุณถามครับเป็นไงบ้างวันนี้เสร็จแล้วหนึ่งงาน
เสร็จครับไปซื้อกันดั้มต่อ
อะไรอ่ะ ไม่ใช่คนละคน แต่ถ่ายได้เอาดิเออมึงใจอ่ะ
ฝั่งศิลาทองมึงไม่มีใจจะไปเลย
ไม่ตอนเขาร้องไห้
มึงก็ไปถ่ายเขาดิไอ้เหี้ย
ลูกค้าไม่ถ่ายถ่าย
ลูกค้าพอแล้วอ่ะ
กล้องตัวเดียวลั่นไป300กว่าไอ้800เลยเหรอ
จะพันแล้วน่ะ
มึงถ่ายเผื่อใครเนี่ย
เผื่อน้องอยากได้รูป
ฮะ มึงราคาแค่นี้มึงถ่ายเหมือนแบบ งานเป็นหมื่น
กลัวไม่ได้รูปอ่ะ
300ก็พอแล้วมันก็ลงไม่หมดแล้ว พี่สี่สองตัวเนี่ยคือได้ครึ่งหนึ่งของมึงเองเนี่ย400กว่ารูปเอง
ไอ้คนเดียวกัน น้องนายการสีทอง
คนเดียวกันเหี้ยคนละคน
จริงนะงานปริญญากูยังไม่ถึง800เลยสองตัว
กดเยอะไปเปล่า
ถ้านอกรอบอะค่อยรู้ถึงอาจจะถึง <laughs> แต่ถ้าแบบปริญญาไม่ถึง เห็นแต่ปาก
ตัวไหนวะ
เดินไปไหนก็ไม่
อย่าบอกใครเขาได้เรียนนิเทศ
ครั้งแรกจับกล้องครั้งแรกไม่เคยจับเลย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบภาพผู้วับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสง